สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์ที่สอง ก็เป็น camping ของ Caravan Club นะคะ ที่ Boroughbridge นะคะ อยู่ไม่ไกลจากเอ่อเมือง
Members.
Boroughbridge หรือว่า Ripon แล้วก็ Harrogate จะวนๆอยู่นะคะ ก็ไม่ไกลจากแคมป์เดิมเท่าไหร่นักค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ R H S Garden นะคะ
Uh,
R H S Garden
Royal Horticultural Society.
เป็น ฮะ
The Royal Horticultural Society.
Royal Horticultural Society
Horticulture is the growing of, of fancy plants.
อืมเป็นสวนที่ปลูกต้นไม้เยอะแยะหลากหลายชนิดนะคะ ตอนแรกนะคะวันนี้เราคิดว่าเราจะกลับไปที่สวนของเมื่อวานก็คือสวน Himalayan Garden นะคะ เพราะว่าเรายังเดินไม่เสร็จ แต่ดูจากในในโบรชัวร์ของเขาแล้ว เขาปิดนะคะ จันทร์ they close Monday and Tuesday ใช่ไหม or just Monday
What?
Himalayan Garden
Himalayan Gardens closed just Monday, same as Newby Hall.
ปิดนะคะ เขาปิดวันจันทร์ แต่ว่าเอ่อเราก็เปลี่ยนแผนว่าจะไปที่ Newby Newby Hall นะคะ Newby Hall ก็ปิดอีกเหมือนกันค่ะทุกคน สุดท้ายก็นึกได้อ้าวสวนนี้ไง คือทำไมเราถึงรีบไปสวนดอกไม้ เพราะว่ามันตอนนี้มันเป็นปลายสปริง คือมันเริ่มเข้ามาสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ แต่ว่าจะยังมีดอกไม้ในช่วงสปริงหลงเหลืออยู่เล็กน้อย เพราะนั้นเราอยากจะไปให้ทันค่ะ ถ้าถ้าโชคดีนะคะ อาจจะทันได้ได้เห็นทิวลิปบ้างนะคะ เพราะนั้นเที่ยวในสวนอื่นๆ เราจะยังรอก่อน แต่เราจะไปสวนที่เป็นสวนต้นไม้ก่อนนะคะ อยากเห็นดอกไม้ช่วงปลายสปริงค่ะ ไปค่ะทุกคน เดินทางค่ะ
To go.
After three hundred yards you will reach your destination on Crag Lane.
คนเยอะมาก
Oh, we've got to park on this side for large vehicles. Okay.
เดินเข้ามาแล้วนะคะทุกคน นี่คือสวนดอกไม้ที่ดิฉันใฝ่ฝันอยากมานานมาก ผ่านจุดขายตั๋วมาแล้วนะคะ เมื่อกี้คุณพี่ที่ขายตั๋วบอกว่า ฉันเคยไปเมืองไทยแล้วสองครั้ง แล้วก็จะไปอีก อ๋อ คุณพี่เขาไปที่เกาะสมุยนะคะ เขาจำไม่ได้แต่ว่าเขาบอกว่า อ่า เป็นที่ที่ไปถ่ายทำเจมส์บอนด์ <laughs> ลุงเลยบอกว่า อ๋อ เกาะสมุย อ๋อ โอเค <laughs> ไปค่ะทุกคน อืม มาอีกแล้ว พาทุกคนมา เที่ยวสวนดอกไม้อีกแล้วค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกคน แต่ว่าดิฉันน่ะ เมื่อคืนเนี่ย ลืม เอ่อ ชาร์จโทรศัพท์ค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้โทรศัพท์จะแบตหมด แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้ power bank นะคะ โอ้ มีต้นไม้สวยงามไม่แพ้กันกับ Himalayan Garden เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนดูวิวกว้างๆนะคะ ในส่วนของรูปภาพที่ close ใกล้ๆ จะให้ลุงเป็นคนถ่ายค่ะ สวนที่นี่เป็นสวนที่ดิฉันดูใน YouTube ดูแล้วดูอีก แต่ว่าไม่เคยได้มาสักครั้งเลยค่ะทุกคน ครั้งนี้จะต้องเดินให้หนำใจ จะใช้เวลาทั้งวันที่นี่เลยค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้มีเด็กๆมาทัศนศึกษาอีกแล้วนะคะ มีคุณครูแล้วก็ผู้ดูแลมาดูแลประมาณนี้ค่ะ
I thought that'd be trendy. Yeah.
ทุกคนอันนี้คือสีชมพูม่วงขาว ที่จะบานอยู่ข้างบนสันเขายอร์กมัวร์ที่พาทุกคนไปเที่ยวนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นดงเลยค่ะทุกคน เสียดายไม่รู้เราจะได้วนกลับไปที่ยอร์กมัวร์อีกไหม ในช่วงปลายฤดูร้อน ถ้ามีโอกาสจะไปอีกค่ะทุกคนไปถ่ายอันนี้นะคะ ขึ้นเป็นดงเลยนะคะสนตัวนี้สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราเดินโซนทางนี้ก่อนนะคะ ทั้งวันเราจะใช้เวลาที่สวนแห่งนี้นะคะ ไวเบอร์นัมด่างสวยมากค่ะ เอ้ยอยากได้ไปเมืองไทย <laughs> พวกดอกสีม่วงพวกนี้นะคะ เป็น เป็นวีด เขาจัดว่าเป็นวีดนะคะ แต่ว่าดิฉันว่ามันสวยดี ใช่เป็นโรวัน
Doesn't look like a rowan either, I'm not sure.
ค่ะ เพราะว่าใบ ใบเป็นใบโรวัน เราเปลี่ยนมาเดินทางเล็กๆตรงกลางสวนนะคะ ก็จะได้มองเห็นวิวสวยๆแบบนี้ ดูต้นนี้สิทุกคน สวยมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็น Hellebore Helleborus เรียกยังไงก็ได้นะคะ Hellebore ก็ได้ Helleborus ก็ได้ อันนี้ไม่รู้เป็น Viburnum ไหม แต่ว่าเป็นก้านแดงๆ ดิฉันเห็นเขานำเข้าไปที่เมืองไทยนะคะ เอาไปจัดดอกไม้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น Viburnum หรือเปล่า ทุกคนคะ ต้องบอกอย่างนี้นะ พื้นที่บางพื้นที่เนี่ย ดอกไม้ช่วงปลายสปริงเนี่ยจะยังอยู่ แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยไปแล้ว อย่างเช่นที่นี่นะคะ ดอกไม้ปลายสปริงไปเยอะเลยค่ะ แทบจะไม่เหลือนะคะ ตอนนี้ พวกนี้ก็จะเป็นดอกไม้ของฤดูร้อนนะคะ เตรียมที่จะออกนะคะ มันก็จะเป็นช่วงๆไป Plumeria Plum Plum Plumeria นะคะหน้าตาค่ะ น่ารักไหมคะ เป็นสมุนไพรด้วยนะ ดิฉันไม่รู้ว่าเป็นอันเดียวกันกับหนวดปลาหมึกไหม <laughs> บ้านเราเรียกหนวดปลาหมึกนะคะ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษดิฉันจำไม่ได้นะคะต้นนี้ โอ้ ชื่ออยู่นี่ค่ะ Choice Year แต่ว่าชื่อเล่นน่าจะชื่อ Rich <laughs> Sundance Sundance หรือ Rich นะคะ มีกลิ่นด้วยนะคะเนี่ย หญ้าสีส้มๆค่ะ อือหือ น่ารักสุดๆ <laughs> น้องชื่ออะไรจ๊ะ น่ารักจัง แมกโนเลียค่ะ หรือว่า tulip tree นะคะ ลาเบอร์นัมที่นี่ บานหมดแล้วนะคะ เข้าฝักแล้วค่ะ พลามาเนเรียสีขาวค่ะ โอ้ย น่ารักจัง อืม น่ารักสุดๆ สีขาวนะคะ เห็นได้น้อยมากสีขาว มันจะเป็นสีชมพูอยู่ตรงนั้น <laughs> สวยมากค่ะทุกคน อืม ดิฉันเห็นอะไรก็อยากได้ไปเมืองไทยหมดละ <laughs> สวนก็กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินทุกคน ดิฉันไม่รู้ว่าจะเดินไปโซนทางไหนก่อนนะคะ โซนข้างบนนู้นที่กล้องฉายไปนะคะ จะเป็นโซนออกจากป่าๆนิดนึงนะคะ อันนี้คือโซนที่พวกเราเดินมานะคะ อันนั้นก็จะเป็นตึกอะไรไม่รู้อะยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ แล้วก็เป็นโซนทางโน้นค่ะ ที่ไม่รู้จะไปโซนไหนก่อนดีทุกคน คือเดินจนถึงสี่โมงเย็นก็ไม่รู้จะเสร็จสิ้นไหมวันนี้ นี่คือต้นโอ๊กนะคะทุกคน ต้นไม้ที่ชอบอยู่ในหนัง เป็นพวกไม้เดินได้อะต้นไม้มีชีวิตเดินได้ที่อยู่ในหนังทั้งหลายอะแต่ว่าอันนี้เป็นโหมดที่มีใบแล้วนะคะ <laughs> อันนี้คือใบ โอ๊กค่ะ
That's an oak tree.
ใบของโอ๊กนะคะ มองเห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้ดูแผนที่ก่อนนะคะว่าเราควรจะเดินยังไงดีทุกคน <laughs> กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้อ้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ต้นโอ๊กสามต้นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ๊กต้นหนึ่ง โอ๊กอีกสองต้นอยู่ตรงนั้นค่ะ โอเคค่ะ ได้ข้อสรุปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราเดินตามนี้นะคะ ไม่มีห้องน้ำเลยค่ะ เพราะว่าจะมาเจอห้องน้ำอีกทีก็คือตรงนี้นะคะ สุดทางโน้นเลยอะ
There's two.
<laughs>
There's one here as well.
ไหน ตรงไหน
Yeah.
นี่เหรอ อ๋อมีตรงนี้อีกอันนึง มีตรงนี้อีกอันนึง
Yeah.
มีแค่นี้นะคะ ห้องน้ำ ถ้าเกิดเราเดินเดินอยู่แถวแถวนี้ เดี๋ยวดิฉันจะได้วิ่งหน้าเขียวหน้าเหลืองอีกนะคะ <laughs> ออกมาจากห้องน้ำแล้วค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนเส้นทาง เดี๋ยวเราจะกำลังปรึกษากันว่าเราจะไปเส้นนี้หรือไปเส้นข้างบน <laughs>
In, um,
อันนี้เป็น Primrose นะคะ
get it covered.
Bluebell ยังมีอยู่บ้างนะคะ ส่วนสีเหลืองเป็น Poppy Californian Poppy เป็นป๊อปปี้ที่อยู่ในกลุ่มแคลิฟอร์เนียนะคะ สีส้ม สีเหลือง สวยๆค่ะทุกคน เกิดตามโขดหินค่ะ อย่างที่เขาฝรั่งเขาชอบพูดกันนะ ถ้าโลกล่มสลายนะคะ ถ้าทุกชีวิตตายหมด แต่สิ่งที่จะไม่ตายคือป๊อปปี้นะคะ <laughs> เบอร์กิเนียค่ะ หญ้าพวกนี้น่ารักมาก พวกนี้ดอกยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวจะมีดอกออกมา โอ้ รู้สึกว่า เรามาตอนที่ดอกไม้กำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ หญ้าอันนี้สวยมากค่ะ พวกนี้เป็น Foxglove นะ คะ แต่ว่าเป็น
Foxglove, yeah.
Foxglove อีก เอ่อ สมัยใหม่นะคะ เป็นพวกที่เขาทำขึ้นมาใหม่ สวยมากค่ะ พันธุ์แบบนี้ที่ฉันเคยปลูกแล้วนะ อันนี้คือเจเรเนียมนะคะ
Oh, yes.
เป็นเจเรเนียม wild geranium
Wild geranium, yeah.
โอ้ มีสีขาวด้วยนะทุกคน อันนี้ก็อยากได้ไปเมืองไทย โอ้ย มีอะไรบ้างที่ไม่อยากได้ทุกคน ทุกคน ดิฉัน เมล็ดมันยังไม่แก่ ดิฉันอยากจิก <laughs> สวยมากค่ะหญ้าอันนี้ สุดๆเลยอันนี้ ไอริส ชนิดหนึ่งนะคะ แต่คน แต่ดิฉันว่ามันคือ ไอริส ชนิดหนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่น้อยอะค่ะ พวกสตรอเบอรี่ลูกเล็กๆอะค่ะ สตรอเบอรี่ป่า โอ้เยอะเลย ดอกสีขาวๆอะนะคะ อันนี้ แอสติลบี ถ้ามีดอกแล้วจะสวยมากนะคะ โอ้ย เจอพริมโรสตรงนี้อีกแล้ว
Various different things that like we
ลุงก็ได้คู่ฝอยแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นฮิลเคอรา
People China.
ดอกของฮิลเคอรานะคะ
Um, the one
น่าจะเป็นอีกชนิดหนึ่ง
for a mobile phone.
เหนื่อยไหมลุง เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย
ทุกคนนั่งแล้วก็ เอ๊ะ ฉันได้กลิ่นอะไรหอมๆนะ ฉันได้กลิ่นอะไรหอมๆคุ้นๆ พยายามมองดูนะคะ มองเฉพาะต้นใหญ่ๆ แต่นี่ค่ะ Lily of the Valley หอมค่ะทุกคน เป็นแถวเลยนะคะตรงนี้ หอมค่ะ เดี๋ยวนั่งดมสักครู่หนึ่งก่อน จมูกก็ยังไม่ดี <laughs> เสียงก็ยังไม่หายค่ะทุกคน ตอนนี้ก็น้องๆเด็กๆทัศนศึกษากำลังจะเดินผ่านมาที่ข้างหน้าดิฉันแล้วนะคะ Lily of the Valley เป็นซัลเวียนะคะ อ่า พรอมเนเรียสีแดง ดาฟโฟดิลยังพอมีให้เห็นอยู่บ้างนะคะ เริ่มไปแล้ว แอสติลบีกำลังจะมีดอกค่ะ โอ้ Solomon Seal อืม เป็นกอสวยมาก ขาวๆ ดอกเล็กๆ พวกนี้เป็นสตรอเบอรี่ป่านะคะ ลูกเล็กๆ Acer หรือเมเปิลค่ะ พวกนี้เวลามีดอกนี่เป็นสีขาวหมดเลยค่ะ ทั้งแถบเลย เราต้องมาอีกสักเดือนหน้านะคะ จะมีดอกพอดี อืม ไอริสพวกนี้เดี๋ยวบานนะ สวยมาก พวกนี้เดี๋ยวก็บานค่ะ ยังไม่บานเลย ไอริชบรอนซ์นะคะ อืม พริมโรสอันนี้ <laughs> หวานจ่อยเลยค่ะ นี่ก็พริมโรส สวยไปไหนเนี่ย สวยน่ารักมากมาย
Oh, okay.
ดอกกำลังมาค่ะ พริมโรสสวยๆ มาถึงทางที่ตัดสินใจลำบากอีกแล้วค่ะ เราจะขึ้นเขากันดีไหม <laughs> ขึ้นไหมลุง ไปไหม มันมีทางโน้นให้ไปอะค่ะทุกคน แต่ว่ามันมีอีกทางหนึ่งให้ไปทางนี้นะคะ โอ้ Yellow Loosestrife เดี๋ยวถ้าบานนะจะเหลืองทั้งกอเลย ก็ <laughs> ตัดสินใจขึ้นเนินเขานะคะ เพราะว่า ถ้าเราขึ้นไปนี่เราจะได้เจอพวกโรโดเดนดรอนเหมือนในสวน ฮิมาลายันการ์เด้นที่เราไปเมื่อวานนะคะ เอ่อ เพราะว่า ในสวนที่เป็นภูเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ พวกโรโดเดนดรอน อาเซเลีย คาเมเลีย พวกเนี้ย จะเป็นไม้ที่โต โตได้ใน ในร่มรำไร ร่มทึบก็โตได้ แล้วก็ ในส่วนของภูเขาเนี่ยมันจะมี ดินมันจะมีความเป็นกรดนะคะ แล้วก็ไม้ไม้พวกนี้จะชอบดินที่เป็นกรด แล้วก็เติบโตได้ดี
Mm-hmm.
เหนื่อย <laughs> โอ้ยตอนนี้มองเห็น โรโดเดนดรอนเยอะเลยค่ะ วันนี้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องเดินซอกซอนไปนิดนึง โอเค
Okay.
ถ้างั้นเราจะตัดคลิปอันแรกของสวน อาร์ เอช เอส Harrogate ตรงนี้นะคะ ไปก่อน เดี๋ยวเราไปต่อคลิปที่สองกันค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ